จะถ่ายทำไม
เคี้ยวข้าวอยู่ <laughs> ก็เลยถ่าย
ไม่ได้ง่วงนอน หลับตาเคี้ยวไปก็หลับตาอยู่
หลับตาเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยอยู่ <laughs> เร็วๆกาแฟแก้วหนึ่ง
ไปถ่าย ถ่ายไปเลยอยากถ่าย
โอ้ยกินผัดไทยด้วย อือหือ
ถ่ายถ่ายไป
หิวเลยเนี่ย
รอบนี้ไม่ได้กินชาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเด็ก แต่น้ำชาแล้วรอบนี้ เมื่อเช้าเธอกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันกี่โมง
ตอนกลางวัน
อันนี้มันบ่ายสามเอ้ยบ่ายสอง
สามแล้วจะเก็บอยู่เนี่ยหลับตาไปก่อนนะก็เลย ยังไม่เก็บ
ไอ้ตัวเล็กมากินไหมเนี่ย
ตัวเล็กไหน
น้องน้องอ่ะ
ใคร มันไม่มานี่
เหรอ
เออ
มีเมียแล้วไม่ค่อยมาแล้วมั้ง
อ๋อ มันมีเมียแล้วไงมันก็เลยไม่มาร้านเรา
เออ เมียมันซื้อให้กินทุกวันแล้ว
เออ แล้วเธอจะถามทำไมเนี่ย
มันลืมแล้ว ก็ถามดูเผื่อมันโผล่มา
ไม่โทรมาหรอก
เออมันมาก็แซวมันบ้างนะ
แซวทำไมอ่ะ
แต่ เมียซื้อให้กินทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมากินกาแฟคนแก่เลยนะอย่างเงี้ย
เหรอ
โอวัลติน
มันเหมือนเธอเมียไม่ยอมซื้อให้
ไม่มี
เมียงก เมียงก ยังเจ็บละ เลิกเลิก